สวัสดีทุกคนค่ะซีเล่าข่าวในวันนี้นะคะ โลกเราเนี่ยมันเริ่มไปไกลขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าในวันนี้ที่ซีกำลังนั่งเล่าอยู่ค่ะ เรากำลังจะเริ่มต้นในการฝังชิปเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ ฝังเข้าในตัว ฝังเข้าในสมอง เฮ้ย นี่เราจะต้องฝังชิปเข้าร่างกายเลยเหรอ แต่ไม่แน่ถ้าคุณย้อนกลับมาดูคลิปนี้ ในโลกอนาคตข้างหน้าอีก ห้า ปีถัดไปก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ฝังมือฝังสมอง เริ่มต้นที่เรื่องแรกตัวเรานั้นน่ะมันมีค่า ทีนี้ถ้ามีค่างั้นไม่ต้องพกกระเป๋าตังมาค่ะ ฝังติดตัวไปเลยเป็นไงคะ คือโลกยุคปัจจุบันเนี่ยหลายประเทศ โอเคยังไม่ได้พูดถึงประเทศไทยเยอะนะ เขาใช้คำว่า cashless society สังคมไร้เงินสด ใครจับเงินสดเนี่ยบางประเทศอย่างประเทศจีนนี่ร้องโอ้โหอาหากันเลยนะคะ เวลาจะหยิบเงินสดขึ้นมานับนับนับแล้วแบบจะซื้อของอ่ะตกใจไม่มีแคชเชียร์ต่อไปว่าเขาใช้โทรศัพท์มือถือในการตีจ่ายตีจ่ายกันแทบทั้งนั้นแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้ซีว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เพราะว่าเขาใช้ชิปฝังเข้าไปในมือของเรา เพื่อเป็นการใช้แทนกระเป๋าเงินค่ะ ทั้งบัตรทั้งเงินสดอยู่ในชิปทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ คือขอบอกเลยว่าชิปตัวนี้ทำได้ทุกอย่างแทนเงินสด เรียกว่าจ่ายค่าเดินทางซื้อของแตะบัตรได้ทุกอย่างจบในมือของเรา มือของเราจริงๆ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วกับชาวสวีดิช สี่พัน กว่าคนฝังชิป Fish ซึ่งขนาดเท่ากับเมล็ดข้าวเล็กมากๆเลยนะคะ เข้าไปในมือของเรา แต่ที่ล้ำได้กว่านี้อีกก็คือว่าชิปตัวนี้เขาบอกว่าฝังไปเพื่อวัดสุขภาพร่างกายของตัวเราเองอีกด้วย ไม่ไหวแล้วล่ะกับ wearable เทคโนโลยีพวกใส่ใส่ใส่ไปใส่มาเดี๋ยวก็ชาร์จเดี๋ยวก็ลืมฝังมันอยู่ในร่างกายเราเลยเป็นไงคะเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นโรคความดัน ระดับน้ำตาลในเลือดข้อมูลต่างๆ ก็จะมาจากภายในร่างกายเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่วัดได้แม่นยำที่สุดก็คือชิปที่ฝังเข้าไปเลย ถึงมันจะดูสะดวกสบายมีประโยชน์เรื่องความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวก็ยังดูน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าปัญหาตอนนี้คือไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูลพวกนี้หรือองค์กรไหนเป็นคนจัดเก็บข้อมูล อาจจะไวเกินไปก็ได้ที่ฝังชิปโดยที่ไม่ได้คิดมาก่อน เพราะเกิดอาชญากรรมไซเบอร์ขึ้นมาก็อาจจะเป็นภัยกับตัวเราก็ได้ ถึงจะรู้อย่างนี้ค่ะชาวสวิสหลายคนก็ no สน no care ค่ะ คืออยากฝังชิปเข้าไปในร่างกายในมือของเขาซึ่งทำให้เป็นมือปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าไม่สนความเป็นส่วนตัวขอแลกมาด้วยความสะดวกสบาย คือเขาบอกว่าเขายอมรับได้นะ ถ้าข้อมูลเราแชร์กันได้ มันก็โอเคป่ะ คือประเทศเขาอาจจะอยู่บนพื้นฐาน trust ไงความไว้วางใจ เพราะว่าอาจจะเกิดมาพร้อมกับประเทศที่ได้รับการบริหารจัดการมาเป็นอย่างดี คนเลยไม่ค่อยกลัวอาชญากรรมอะไรต่างๆ เท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าการฝังชิปที่ประเทศสวีเดนเนี่ยสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลชาติเขาเลยล่ะค่ะ เขาบอกว่าเขาตั้งใจไม่ใช้เงินสด คือเลิกใช้เงินสดครึ่งหนึ่งของประเทศในปี สองพันยี่สิบห้า คืออีกไม่ถึง หก ปีข้างหน้านี้ จะไม่มีเงินสดให้เห็นในประเทศเขา ประโยชน์ที่ชัดก็คืออาชญากรรมในประเทศลดลง ข้อดีข้อเสียก็เลยแลกแลกกันไปด้วยการฝังชิป ถ้าได้องค์กรที่น่าเชื่อถือเป็นคนจัดเก็บข้อมูลแบบนี้ ปลอดภัยจาก Cyber Security หายห่วงค่ะ ฟังแล้วรู้สึกไงบ้าง คิดว่าคนทั่วไปเนี่ยคิดยังไงกับการฝังชิปในร่างกายตัวเองเพื่อแลกมาด้วยสิ่งเหล่านี้